ครับ สวัสดีครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านญาติธรรมทุกคนนะครับ วันนี้รายการธรรมะธรรมชาติจากนิวยอร์กเอ็กซ์ตร้านะครับ ตอนนี้ขณะนี้ครับสภาวะ ที่ทุกคนกำลังเฝ้ามองอยู่ก็คือสงครามระหว่าง รัสเซียกับยูเครนนะครับ ก็เป็นการต่อสู้ ห้ำหั่นกันนะครับ ก็ เราก็ต้องดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับ อันนั้นเป็นสงครามทางโลกนะครับ สงครามกิเลสจะทำอย่างไรนะครับ การต่อสู้ห้ำหันฆ่าศัตรู ต้องเรียนรู้ศัตรูต้องรู้เขา รบร้อยครั้งชนะกิเลส ต้องรู้เรา กายของเขาไม่ใช่ของเรา ตัดอุปทาน ตัดอุปทาน ตัดยึดมั่นคือปัญญา ใช้เข็นฆ่ากิเลส ดับสังขาร ดับสังขารปรุงแต่ง ดับวิญญาณ เพื่อต้องการดับอวิชชา เกิดปัญญา อันนี้ก็คือเรามาพูดถึงการต่อสู้กิเลส คือเป็นการต่อสู้ ในตัวเราเองครับ ต่อสู้กับความต้องการของตัวเอง ต่อสู้กับความทุกข์ของตัวเอง ต่อสู้กับกิเลสของตัวเองนะครับ การต่อสู้ห้ำหัน ฆ่าศัตรู ต้องเรียนรู้ศัตรูต้องรู้เขา ลบร้อยครั้งชนะกิเลส ต้องรู้เรา กายของเขาไม่ใช่เรา ตัดอุปทาน ตัดอุปทาน ตัดยึดมั่นคือปัญญา ใช้เข็นฆ่ากิเลส ดับสังขาร ดับสังขาร ดับปรุงแต่ง ดับวิญญาณ เพื่อต้องการดับอวิชชา เกิดปัญญา ครับ อันนี้ก็เป็น ตัวที่ เราต้องจัดการก็คือขันธ์ห้านะครับ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็เราต้องไปจัดการกับรูปก่อน เราก็ต้องไปปฏิบัติเจริญสติปัฏฐานสี่ ไปพิจารณากายครับ เพื่อที่จะให้จิตเราไปรับคำตอบว่าร่างกายไม่ใช่ของเรา เราก็จะไปตัดอุปทานขันธ์ห้า ความยึดมั่นถือมั่นสัตตานัง ความที่เรายึดว่ามันเป็นของเรานะครับ พอเราไปพิจารณากายจิตก็จะได้คำตอบว่า เอ้า ร่างกายมันไม่ใช่ของเรานะ แต่มันก็เหี่ยวเนี่ยมันก็ หย่อนยานแล้วมันก็ตายไปนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็เพื่อที่จะให้เกิดปัญญาครับ แล้วก็จะเป็นตัวที่จะไป ต่อสู้ห้ำหั่นเข็นฆ่ากับกิเลสได้นะครับ